Loser loser
เอาจริงๆนะครับ อี พี แรกๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นโชคชะตาหรือว่าเราพลาดเอง แต่ตอนนี้มันดำเนินมาถึง อี พี ที่หกแล้ว ผมรู้สึกว่าแม่งมีการเตรียมกันหรือเปล่า มีการวางแผนกันระหว่างพี่บอย พี่เป๊กกับทีมงานหรือเปล่า เตาก็ให้เตาเล็กไฟไม่แรงทำไม่ทัน
มึงต้องยอมรับความพ่ายแพ้บ้าง
สู้ต่อไปนะเล็กนะสู้ต่อไป ไอ้เล็กจะดูอยู่ว่าวางแผนกันหรือเปล่า
ไม่ผมกลัวมากเพราะว่า
วางแผนหลอกกันหรือเปล่า
อี พี สองแม่งแบบวางแผนกันน่ะโคตรเกลียดไอโอไนออกนี่เลย ผมรู้แล้วข้าวเนี่ยปลูกที่นี่อร่อยมาก ตอนนี้อยากรู้พริกไทยปลูกที่ไหน
Loser แห่งคนดียังอยู่กับเราครับผม
Yeah.
ครับมาสู่เกมที่สองแล้วเกมนี้แหละคนที่เป็น
ครับ
loser จะเป็น the winner ให้ดู
บทลงโทษคือล้างจานทำความสะอาดครัวทั้งหลังทั้งหมดนะครับ
โอ้ยชัวผลหนัก
ทีมที่อร่อยกว่า
มึงรู้ว่าตอนนี้ใครกดดันสุด ไอเล็ก ถ้าเกิดทีมมันแพ้อีกเนี่ย คือมัน loser แบบ real loser
อย่าเพิ่งหันอย่าหันอย่าหัน
ตื่นเต้นที่ไหน
อย่าหัน อย่าหันอย่าหัน
กดดันกดดัน
ห้ามหัน
กดดัน
หันพร้อมกันนะครับ
อ่ะ
หนึ่ง สองสามหันไป
เราทำอาหารอร่อยแต่สุดท้ายความเป็น loser มันก็ตกอยู่ที่มึงอยู่ดีเล็ก
เออว่ะ
ผมรู้สึกว่าแม่งมีการเตรียมกันหรือเปล่า